ตอนที่ 33 โปรดอส ตอนที่ 33 โปรดอส คุณต้องการให้ผมทำอะไร หลินฮวงถามหลังจากที่ได้เห็นความสิ้นหวังในดวงตาของเยติ มันจะไม่เกินจริงที่จะคิดว่าเยติมีขนาดร่างกายที่สามารถฆ่าเขาด้วยการสัมผัสเพียงนิ้วเดียว ตามข้ามาสิ เยติยื่นแขนของเขาสายลมพัดพุ่งไปข้างหน้าหลินฮวงและเขาตกลงไปอยู่ในฝ่ามือของเยติ หลังจากที่หลินฮวงสามารถหาสมดุลของเขาได้แล้ว เยติก็ได้พาหลินฮวงเข้าไปยังด้านในของหุบเขา ดูเหมือนจะมีชั้นป้องกันที่มองไม่เห็นโดยรอบตัวเยติ เมื่อหิมะสัมผัสผิวของมันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ หลินฮวงจึงตระหนักว่าโลกใบนี้ลึกลับกว่าที่เขาคิด หุบเขาหิมะนั้นมีลมแรงตลอดเส้นทาง เยติพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของเขาในขณะที่พวกเขาเดินอยู่ ข้ายังคงจำได้อย่างชัดเจนเมื่อ700 ปีที่แล้วข้าได้พบกับผู้หญิงที่สวยงามในวันที่หิมะตก ข้ากลายเป็นมอนสเตอร์ตัวโปรดของเธอ ข้าคือมอนสเตอร์บอลหิมะที่ไม่รู้จักอะไรและมีความสับสนวุ่นวาย ข้าสามารถจำได้เพียงแค่ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน และเธอปฏิบัติกับข้าเป็นอย่างดี อัญประกาศคู่ ตั้งแต่ที่ข้ากลายเป็นมอนสเตอร์บอลหิมะกลายพันธุ์ ข้าก็ฟื้นความทรงจำของข้าอย่างช้าๆ ในขณะนั้นข้าก็ได้รู้ว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นมอนสเตอร์เฉกเช่นข้าเธอมีทรงพลังมากจนไม่สามารถพิสูจน์ได้โดยความรู้และประสบการณ์ของมนุษย์ เธอปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในฐานะมนุษย์ดังนั้นเธอจึงพยายามที่จะอยู่ท่ามกลางมนุษย์ในโลกเป็นเวลานาน วันหนึ่งเธอบอกข้าว่าเธอตกหลุมรักกับชายคนหนึ่ง ข้ายังคงจำได้ว่าเธอมีความสุขแค่ไหน และนับจากวันนั้นเป็นต้นไปเธอแทบไม่มาหาข้าอีกเลย อัญประกาศคู่ อย่างไรก็ตามวันหนึ่งเมื่อเธอกลับมาเธอถูกปกคลุมด้วยคราบเลือดทั่วร่างกายเธอ เธอบอกความลับแก่ข้าเธอบอกข้าว่ามนุษย์คนรักของเธอได้ค้นพบตัวตนของเธอ พวกเขาหมดรักต่อกันและเขาทรยศเธอ เธอนำกลุ่มของนักล่าที่จะมาฆ่าเธอ แต่เพราะเธอมีพลังเธอจึงฆ่าพวกเขาทั้งหมดด้วยความโกรธยกเว้นผู้ชายคนนั้น อัญประกาศคู่ ตั้งแต่นั้นมาเธอก็อยู่ในหุบเขาและไม่เคยออกไปอีก บางครั้งเธอจะแกะสลักใบหน้าของชายคนนั้นบนน้ำแข็ง มีประติมากรรมน้ำแข็งขนาดใหญ่และเล็กๆที่มีการแสดงออกทางสีหน้าที่แตกต่างกันเธอมักจะจ้องมองพวกมันอย่างหมดอาลัยตลอดทั้งวัน ระลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างเธอยังแกะสลักประติมากรรมที่ให้ความคิดที่มีความสุขของเธอและได้วางประติมากรรมน้ำแข็งที่เธอชื่นชอบข้างทะเลสาบในขณะที่เธอเต้นไปตามทะเลสาบมันทำให้เธอมีความสุขในขณะที่เธอเล่าว่าชายคนนั้นชอบที่จะเห็นเธอเต้นรำ อัญประกาศคู่ไม่นานหลังจากนั้นชายคนนั้นมาถึงหุบเขาเพียงลำพังเธอคิดว่าผู้ชายคนนั้นได้กลับมาหาเธอขณะที่ชายคนนั้นเดินเข้ามาเขาบอกว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นใครเธอคือโปรโตอสโปรโตสที่ล้ำค่าที่สุดในโลกมอนสเตอร์นั่นคือเหตุผลที่เธอมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของมนุษย์โปรโตอสแต่ละตัวจะมีไฟศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของพวกเขาตอนนี้หากเธอรักฉันจริงจงมอบมันให้แก่ฉันซะ และจากนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าการตอบสนองของเธอคืออะไร เยติถามหลินฮวงส่ายหัวเป็นเรื่องราวความรักที่มีทั้งตอนจบที่แสนสุขหรือน่าเศร้า เธอกล่าวว่าฉันจะให้คุณเพราะฉันไม่ได้พยายามที่จะพิสูจน์อะไร เธอฉีกร่างกายของเธอเป็นชิ้นๆและขยี้หัวใจของเธอเองเธอเอาเอมเบอร์น้ำแข็งสีฟ้าออกมาจากภายในและโยนมันลงกับพื้นตรงเท้าชายคนนั้นเขาไม่ได้แม้แต่จะมองเธอหรือขอบคุณเขาได้หยิบมันขึ้นมาในทันทีและจากไปเขารู้ว่าหากไม่มีเอมเบอร์เธอก็จะตายในไม่ช้า ร่างกายของเธออ่อนแอลงทุกวันทุกวันในเวลาไม่ถึงเดือนที่เธอไม่สามารถลุกจากเตียงได้ เธอก็ได้ตายลงเธอถูกฝังอยู่ข้างหน้าบ้านหลังเล็กๆริมทะเลสาบการตายของเธอทำให้หุบเขาทั้งหมดกลายเป็นน้ำแข็ง หิมะได้ปกคลุมทั่วดินแดนหากคนรักของเธอหยดเลือดลงบนทะเลสาบ น้ำแข็งและหิมะที่ปกคลุมหุบเขาจะละลายและเธอจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอจมลงไปที่ก้นทะเลสาบเลือดของเธอแผ่กระจายไปทั่วทะเลสาบและเข้าสู่ร่างกายของข้า ข้าได้กลายพันธุ์เป็นครั้งที่สองและข้ากลายเป็นเยตินับตั้งแต่หลังจากการกลายพันธุ์เสร็จสมบูรณ์ข้าก็ได้ฟื้นสติของข้าและเห็นว่าทั้งหุบเขาได้กลายเป็นแบบนี้ อัญประกาศคู่ หลินฮวงมองเห็นบ้านเล็กบ้านเล็กที่ปกคลุมไปด้วยหิมะที่ปลายหุบเขา ดังนั้นคุณเลยอยากจะใช้เลือดเพื่อดูว่าฉันสามารถนำเธอกลับมามีชีวิตได้หรือไม่ ในที่สุดหลินฮวงก็เดาได้ว่าทำไมเขาถึงถูกพาตัวไปที่นั่น ใช่เจ้าคิดถูกแล้ว ทำไมคุณเลือกฉัน หลินฮวงสงสัย เพราะเจ้ามีนิสัยที่ดีมีคนจำนวนไม่มากที่จะผ่านกำแพงมาได้ เจ้าเป็นคนที่3ในรอบ700 ปี เยติตอบ คุณต้องการเลือดมากแค่ไหน หยดหนึ่งก็พอเพียงแล้ว เยติกล่าวก่อนที่จะกล่าวเพิ่ม เมื่อกระบวนการเสร็จสมบูรณ์ข้าจะให้เจ้าไป และถ้าเลือดของเจ้าสามารถที่จะทำลายคำสาปได้ ข้าจะลบความทรงจำของเจ้าว่าเคยพบข้า โอเคเริ่มเลย หลินฮวงมั่นใจว่าความสำเร็จน่าจะเกือบเป็นศูนย์ ขอบคุณ เยติขอบคุณเขาและพาเขาไปสู่ทิศทางของทะเลสาบน้ำแข็ง ครั้งหนึ่งที่ทะเลสาบเยติเหยียดมือออกและหลินฮวงยืนขึ้นบนมันเยติวางเขาไว้กลางทะเลสาบ หลินฮวงหยิบเอามีดพกและกรีดลงที่หัวแม่มือซ้ายเล็กน้อยและหยดเลือดลงไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่เลือดหยดลงในทะเลสาบ จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่เยติและก้มศีรษะลงอย่างขออภัย ฉันขอโทษฉันไม่ใช่คนแห่งชะตากรรมที่คุณกำลังมองหา อัญประกาศคู่ ในไม่ช้าเยติดูจะกังวลใจมีเสียงแตกอยู่ใต้เท้าของเขาและภายในระยะเวลาสั้นๆชั้นน้ำแข็งเริ่มร้าว ทันทีที่หลินฮวงเข้าไปในฝ่ามือของเขาและถอยกลับไป 2-3 ก้าวความเร็วที่น้ำแข็งแอร์ตกมันเร็วขึ้น น้ำแข็งเริ่มละลายภายในไม่กี่นาทีทะเลสาบได้กลับสู่สภาพเดิม น้ำทะเลเป็นสีฟ้าจากซ้ายไปขวา ในไม่ช้าหิมะที่ปกคลุมทั้งหุบเขาก็ลดลงและเมฆหนาก็กระจายตัวเองเผยให้เห็นดวงจันทร์เสี้ยวที่ไม่ปรากฏมาเป็นเวลานานมีพืชและดอกไม้ที่เริ่มเติบโต โลกสีขาวที่เต็มไปด้วยหิมะได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวอันอุดมสมบูรณ์แล้ว เลือดของฉันใช้ได้หรือ หลินฮวงดูดนิ้วที่บาดเจ็บของเขาในเวลาไม่ถึง10 นาทีหุบเขาของแม่น้ำลำคลองก็มีชีวิตชีวาขึ้น พืชมีความอุดมสมบูรณ์และกลิ่นของดอกไม้ที่น่าทึ่ง หลังจากสังเกตหุบเขาหลินฮวงก็สังเกตเห็นโลงศพที่ใสสะอาดลอยอยู่บนผิวทะเลสาบ เมื่อมันโผล่ขึ้นมาโลงศพก็เริ่มหลอมเหลวและหญิงสาวสวยคนหนึ่งในชุดสีขาวก็โผล่ออกมา ใบหน้าของเธอราวกับกำลังนอนหลับอยู่บนผิวน้ำ อย่างช้าๆตาของเธอค่อยๆเปิดออกและเธอก็ยืนขึ้นบนทะเลสาบจากระยะไกลเธอได้เห็นหลินฮวงและเยติเธอยิ้มและเดินไปทางพวกเขาดวงตาของเธอมั่นใจและริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้ม